สวัสดีครับ อยู่กับผม NoteSecret นะครับ ก็เจอกันอีกแล้วกับ Seven Knights 2 นะครับผม ตอนนี้ก็เป็นเขาวงกตนะครับ บททดสอบแห่งห้วงอเวจีนะครับ stage ที่ สิบแปด นะครับผม โอ้โห แบบ บอกเลยว่า อ่า สุดยอดนะครับผม <laughs> ชั้น สิบแปด นี่คือสุดยอดเลยนะครับ โอเค ขอแนะนำ อ่า พวก mastery อะไรก่อนละกันนะครับผม mastery ที่ผมใช้นะครับ ก็จะเป็นโจมตีหมดนะครับผม แล้วก็เวล ห้าสิบ เนี่ย เล่นเป็น skill เดี่ยวนะครับ เหตุผลที่เล่น skill เดี่ยว เพราะว่าตัว damage หลักของผมอะ อ่ะ นี่เป็น เอ เอ นี้นะครับ ตัว damage หลักของผมนะครับ อ่า เป็น อีวาน นะครับผม อาจจะแปลกๆนิดนึงนะ ถ้า ถ้าดูในกลุ่มเมื่อกี้ผมแอบไปส่องมาแล้ว ในกลุ่มเขาจะเล่นเป็น อ่า ใช้อะไรนะ ใช้เหมยป่ะ ชื่ออะไรวะ ชื่อเหมย ผมก็จำชื่อไม่ได้ หมิงนะครับผม เออ ในกลุ่มเห็นเขาจะเล่นหมิงกันนะครับผม แต่ผมใช้หมิงเนี่ย damage ผมไม่พอนะครับ แถมหมิงผมนิ่มอย่างกับอะไรดีนะครับผม หมิงผมมันตายง่ายเกินไปนะครับ เพราะฉะนั้นผมเลยใช้หมิงไม่ได้นะครับผม ผมเลยต้องใช้เป็นประดับลดเกรดแทนนะครับ อ่ะ skill ก็แถวบนหมดเลยนะครับผม มี หนึ่งร้อยแปดสิบห้า ที่เป็นแถวล่างนะครับ ประมาณนี้นะครับผม อ่ะ เรามาดูข้อมูลศัตรูกันก่อนดีกว่านะครับ ข้อมูลศัตรูเนี่ย เราแทบจะไม่ต้องโฟกัสอะไรเลยนะครับผม นอกจากตัวที่เป็น อ่า จักรพรรดิตัวนี้นะครับ ไอรีนฟ้านั่นเองนะครับ คือไอรีนฟ้าเนี่ย มันจะมีโล่ป้องกันนะครับผม เมื่อใช้ skill นะครับ โล่ป้องกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เมื่อใช้ skill อ่า ก็คือมันมีอยู่ สาม skill นะครับ มันก็จะมีโล่ป้องกัน สาม stack สาม อันนะครับผม อ่า แล้วก็ทีเด็ดของ ของ อ่า ไอรีนฟ้าเนี่ย ก็คือ Ultimate นะครับผม ถ้า Ultimate เนี่ย จะสร้างโล่ป้องกันที่ดูดซับความเสียหายนะครับ หนึ่งหมื่นเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี นะครับ ให้แก่พันธมิตรทั้งหมดนะครับผม อันเนี้ย เรา เราไม่ควรที่จะ เขาเรียกว่าไงอ่ะ ไม่ควรให้ตัวไอรีนฟ้าเนี่ย ติใช้ Ultimate ได้นะครับผม ห้ามเลยเด็ดขาดนะครับ ไม่งั้นนี่คุณจะเจอโล่หมื่นเปอร์เซ็นต์นะครับ ตียังไงก็ตีไม่เข้านะครับผม ส่วนอีกตัวหนึ่งที่มี skill พิเศษนะครับ นั่นก็คือไอรีนแดงนะครับผม โฟดีน่านะครับ ไอรีนเด็ก อ่า เขาเรียกไอรีนเด็กเนาะ อันนี้เรียกไอรีนป้า อันนี้ไอรีนเด็กนะครับ ไอรีน เจ็ด เค หนึ่ง อ่ะ อ่า ก็จะมี skill ที่เป็น อ่า เทพอัศนีพิโรธนะครับ ไฟฟ้าช็อตนะครับ อันนี้ไม่เท่าไหร่ ไอเทพอัศนีพิโรธเนี่ย ผมมองว่าเรายังสามารถที่จะแบบ หลบได้หรือไม่ก็แบบว่ายังจะพอทน damage ได้นะครับ อ่ะแล้วก็มี passive นะครับผมที่ต้านทานเลือดไหลติดพิษเผาไหม้นะครับผมก็เอาไว้กันสำหรับ คนที่จะเล่นทีมถึกนะครับผมอ่าประมาณนี้นะครับ ก็ ตัวตัวที่เราควรจะกำจัด ก่อนเลยนะครับผมก็คือไอรีนฟ้านี่แหละ นะครับส่วนตัวรองลงมาที่ผมคิดว่าเราควรจะกำจัดนะไม่ใช่ตัวนี้นะครับแต่เป็นแต่เป็นไอรีนเทพเจ้านะครับผม คือ เราควรตีไอรีนเทพเจ้าให้ทัน นะครับผมให้ทัน ให้ทันไอตัวเนี้ยตายนะครับคือแบบตัวเนี้ยตายอยู่กำลังจะเกิด เรารีบตีไอรีนเทพเจ้าให้ตายตามกันไปนะครับผม เออมันคร่าวๆมันจะประมาณนี้แหละเดี๋ยวคุณจะได้เห็นใน ในคลิปที่ผมเล่นนะครับอืมเดี๋ยวเราจะค่อยๆอธิบายกันไปทีละส่วนนะครับผม อ่ะก็โฟกัสหลักๆก็คือแค่สองตัวนี้เนาะคือไอรีนเทพเจ้าเนี่ยเราจะรู้อยู่แล้วว่าไอรีนเทพเจ้าเนี่ยจะมีตัว skill pass ตัวกิล skill active นะครับที่เป็นกลางโล่ให้ทีมนะครับผมก็คือ ต้านทานความเสียหาย ทั้งหมดนะครับยกเว้นประเภท โจมตีนะครับห้าวินาทีนะครับแล้วก็เพิ่มพลังโจมตีเพิ่มความเสียหายที่ดีเข้านะครับผม เนี่ยอันนี้คือต้องระวังนะครับ เราก็เลยต้องแบบ เออไอ เขาเรียกว่าไงอะ อันนี้ไอ้แต่มันเพิ่มไอ้เพิ่มพลังโจมตีกับเพิ่มเสียหายที่ข้อมันเพิ่มเสียไกลนี่หว่า เออแต่ว่าไอ้ต้านทานความเสียหายพันธมิตรทั้งหมดเนี่ย อันนี้น่าจะ น่าจะได้เนาะ อ่ะก็คือเนี่ยแหละผมไม่อยากให้มันใช้โล่เนี้ยชนกันนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ควรที่จะ ตีให้เรียงเรียงกันไปนะครับผมเราจะได้สามารถแบบบริหาร damage บริหารอะไรได้ทันเวลาพอดี นะ เดี๋ยวมันจะดูมันจะงงๆนิดนึงนะครับผมอธิบายตอนนี้อาจจะไม่เข้าใจ นะครับอ่ะมาดูของเลยดีกว่านะครับผมของที่ผมใส่นะครับ ก็ S นะครับผมจะเป็น set speed นะครับแล้วก็ จะเอาตายเกิดมาหนึ่งอันนะครับผมนอกนั้นคือสามคินะครับ S นี่ก็คือเป็น damage หลักเลย นะครับ damage หมู่หลักๆเลยนะครับผม อ่ะแล้วก็ตัวต่อไปครับผมพีเน่นะครับพีเน่เป็น heal หลักนะครับพีเน่เราก็จะต้องเอาตายเกิดมาเผื่อไว้อันนึงนะครับผมแล้วก็ ลด cooldown สามอันเลยประดับเร่งเวลานะครับ อ่ะแล้วก็ damage หลักจริงๆตัวพระเอกของผมนะครับนั่นก็คืออีวานนั่นเองนะครับ เหตุผลที่ผมใช้อีวานนะครับเพราะว่าอีวานเนี่ย มีเอ่อมี heal ของตัวเองนะครับผมอันไหนวะ อ่านี่มี heal ของตัวเองนะครับแล้วก็ตอนที่ ulti เนี่ย มันจะล้าง cooldown ด้วยนะครับล้าง cooldown ของ ของตัวอีวานเองนะครับผมทำให้ ทำให้อีวานเนี่ย เขาเรียกว่าไงอ่ะมันเหมือนเป็นแทบจะเป็นอมตะอยู่ช่วงเวลาหนึ่งนะครับผม อ่าแล้วก็มีลดความเสียหายวงกว้างด้วยแต่ลดความเสียหายวงกว้างนี่แทบไม่มีผลอะไรเลยนะครับกับ อ่ากับ monster ฝั่งนู้นนะครับเพราะมันตีกันแรงแรงนะครับผมมันใส่ skill เดียวคือเอสผมนี่สะดุ้งเลยอ่ะกระโดดเลยนะครับผม อ่าแล้วก็ตัวที่ ตัวที่จำเป็นสำหรับเขาวงกตนะครับจำเป็นแทบทุกด่านเลยนะครับนั่นก็คือแทโอนั่นเองนะครับผมแทโอก็เอามา อ่าชะลอศัตรูนะครับเอามาลดเกาะเรามาชะลอนะครับผม ประมาณนี้นะครับก็ แทโอเราก็ต้องมีติดตายเกิดมานะครับแทโอมีอมตะอยู่แล้วเนาะเพราะฉะนั้นเราก็จะติดตายเกิดไว้อันหนึ่ง นะครับแล้วก็ใส่ค้อนหมิงนะครับอาวุธหมิงกับรองเท้าหมิงนะครับผมเพื่อ เพื่อจะได้ให้ตัวแทโอเนี่ย ได้รับ ultimate ถ้า ultimate มันร้อยหนึ่งแล้วมันจะได้ใช้ได้เลยนะครับผมไม่โดนแบบลดลดเพิ่มเพิ่มลดลดเพิ่มเพิ่มแล้วมันเสียเวลานะครับ อ่าเพราะว่าไอ้ดันเนี้ย ฝั่งตรงข้ามมันตีลดเกรดเราด้วยนะเออเพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องใช้ แทโอเซตหมิงนะครับผมเพื่อให้แทโอเนี่ยกลางอ่าเขาเรียกว่าไงนะกลางได้อย่างกลางกลางโดมได้อย่างสบายใจนะครับผม อ่าอีวานเองก็เช่นกันนะครับต้องติดประดับตายเกิดมาด้วยนะครับผมเพื่อจะได้แบบ คืออย่างน้อยทุกตัวต้องมี reset เกิดของตัวเองนะครับผม สัตว์เลี้ยงที่ผมใช้นะครับก็จะอธิบายอย่างละเอียดเลยก็คือผมจะใช้เป็นเคลมิดนะครับ เคลมิดเนี่ย มันจะมี skill active สองนะครับผม skill active สองเนี่ยจะต้านทานการลดแถบ ultimate หกวินาทีนะครับ แล้วก็มีเพิ่ม ความเร็วการโจมตีนะครับให้แก่พันธมิตรทั้งหมด ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็มีฟื้นฟู เอช พี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทุกๆสองวิ จำนวนเจ็ดครั้งนะครับอันเนี้ยสำคัญเลยนะครับไอ้ฟื้นฟู เอช พี เนี่ยแหละที่ ที่ผมชอบเคลมิดมากๆก็ตรงฟื้นฟู เอช พี นี่แหละนะครับส่วน ความเสียหายเป้าเดี่ยวอะไรแบบนี้ก็คือถือว่าเป็นเสริมแล้วกันนะครับผมผมเลยให้อีวานเป็นหลักไงมาสเตอรี่ผมก็เล่นเป็นเป้าเดี่ยวด้วยเพราะว่า ผมพยายามที่จะทำให้อีวานอ่ะตี ตีตัวไอรีนฟ้าให้ได้แรงที่สุดนะครับ อ่ะประมาณนี้เนาะ อ่ะให้ดู codex ด้วยนะครับ codex ก็พลังโจมตี หกพันแปดร้อย นะครับหกสิบเอ็ดนะครับพลังป้องกัน หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบ นะครับเลือด หนึ่งหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยสามสิบห้า นะครับผม ส่วนพวกพลังศักดิ์สิทธิ์นี่คือ นี่เลยนะครับเต็มหน้ากระดานสำหรับหน้าหนึ่งแล้วก็หน้าสุดท้ายนะครับซึ่งหน้าสุดท้ายมันเป็น พี วี พี เนาะไม่เกี่ยวกัน ส่วนปลดปล่อยพลังศักดิ์สิทธิ์นะครับผมเล็งอันนี้ไว้อยู่นะครับยังอัพไม่ได้นะครับน่าจะอีกสักพักใหญ่ๆประมาณสัก สองสาม อาทิตย์เลย นะครับถึงจะอัพได้นอกนั้นก็อัพอย่างอื่นไปก่อนเนาะ ก็เน้นเน้นเป็นแถวบนอ่าเน้นพลังโจมตีนะครับ เพราะว่า ไอ ดี ผู้น้อยอย่างเราก็ส่วนใหญ่จะที่ขาดก็คือพลังโจมตีนะครับผมส่วนไอ้เรื่อง โอ้ยเกาะเกิดอะไรช่างมันนะเราเน้นเป็นพวกแบบ เน้นหวดอยู่แล้วนะครับไม่เน้นไม่เน้นรับอยู่แล้วนะ อ่ะก็เลยเล่นลำบากขนาดนี้ไง <laughs> โอเค ก็เดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่านะครับผมสำหรับชั้นสิบแปดนะครับชั้นที่ ผมใช้เวลาเล่นนานอยู่พอสมควรนะก็เลยพอพอเล่นสิบแปดจบไปลองเล่นสิบเก้ามาแป๊บนึงผมรู้สึกว่าพอเลย เอาแค่สิบแปดก่อนนะครับผมสิบเก้าเดี๋ยวค่อยพยายามที่หลัง นะครับถ้าสิบเก้าผ่านค่อยมาทำคลิปนะครับตอนนี้ขอทำคลิปสิบแปดก่อนละกัน โอเค ไปดีกว่า มาเดี๋ยวจะหยุดเป็นฉากๆก่อนนะครับผมสำหรับครั้งแรกเนาะ อึ๊บ มาถึงนะครับผมมาถึงผมจะให้ เอส นะครับกระโดด ไปโดนตีให้เลือดหมดหลอดนะครับผมถ้า เอส กระโดดไปโดนตีเลือดไม่หมดหลอดแล้วไม่ใช้อันติ ให้รีรอบใหม่นะครับผมรอบนั้นมันจะเพี้ยนนะครับสำหรับสเต็ปการเล่นของผมมันจะเพี้ยนทันที นะแต่ใครจะลองก็ลองได้นะครับผมอันนี้คือผมจะให้ เอส เนี่ยกระโดดไป ปุ๊บโดนแทงเลือดหมดหลอดนะครับ แล้ว เอส จะกระโดด ulti ระหว่างที่ เอส กระโดด ulti นะครับให้รวมอัศวินนะครับผมแล้วเลือกตีไอรีน ไอรีนฟ้านะครับก็คือตัวที่มี ผ้าคลุมหัวนั่นเองนะครับผม อ่าแล้วผมจะสลับไปที่พีเน่นะครับ อ่าสลับไปที่พีเน่อ่าระหว่างนี้ ระหว่างนี้เขาจะกางโดมจะอะไรกันหมดแล้วนะครับทุกตัวแทบจะใช้ ulti กันหมดแล้วเหลือแค่อีวานกับพีเน่นะครับที่ยังไม่ได้ใช้ ulti นะครับ อ่ะผมก็จะปล่อยให้อีวานกับพีเน่เนี่ย อ่าเก็บเปอร์เซ็นต์ skill ไปก่อนสักประมาณสี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับเราก็จะกดใช้สัตว์เลี้ยง อ่านี่ครับ เห็นไหม คุณดูอีวานอีวานคือโดนแล้วเกือบตายนะครับผม พออีวานโดนแล้วเกือบตายปุ๊บ คือเมื่อกี้มันจะอยู่ที่ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์วะ เนี่ยหกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์นะครับผมและอีวานก็จะโดนตีนะครับเกือบตายพอดีผมก็จะกดไซส์สัตว์เลี้ยงพอดี นะครับทำให้อีวานได้ได้ ulti นะครับตอนอีวาน ulti เนี่ยจะ เหมือนจะไม่โดน damage นะเออ แล้วจะต่อด้วยพีเน่นะครับพีเน่ก็จะ ulti ตามเลย ปึ๊บอ่านี่ครับพีเน่ ulti ตามเอส ulti ได้นะครับผม ระหว่างนั้นแทโอก็ใกล้จะได้ ulti แล้วนะครับ อ่าพอแทโอ ulti ปุ๊บเราก็ยังต้องคุมตัวอยู่ดีนะให้มันตีไอรีนนี้ต่อไปนะครับแต่คุณจะสังเกตว่าไอรีนเลือดลดเร็วมากเห็นไหม อ่าไอรีนเลือดลดเร็วมากนะครับเราก็จะยัดไอรีนเลยนะครับพอไอรีนเลือดหมดนะครับผมให้เราเปลี่ยนเป้านะครับเปลี่ยนเป้ามาตีไอรีนเทพเลย อ่าเพราะว่าเดี๋ยวไอ้ตัวนี้เดี๋ยวมันก็ตายนะครับ อ่าเนี่ยเรียบร้อยนะครับ ตายไปอ่าไอรีนเทพนะครับ อ่ะพอไอรีนไอรีนตัวนั้นน่ะเกิดมานะครับผม ก็เราก็กลับไปตีไอรีนตัวเดิมนะครับ อ่าแต่คือเมื่อกี้ไอรีนเทพเราตายนะครับ เออเนี่ย อันนี้อันนี้แหละที่ผมจะพูดนะครับผมโอ้ผมเพิ่งนึกออกนะต้องขออภัยด้วยนะครับ ถ้าดูแล้วมันงงๆนะ ก็คือเนี่ย ระหว่างเนี้ย เราตีไอรีนตายไปปุ๊บ อ่าแล้วเรามายัดไอรีนเทพนะครับผม อ่ะพอเรายัดไอรีนเทพเสร็จนะครับ ไอรีนไอตัวเนี้ยจะเกิดมานะครับผม ไอรีนเทพมันติดอมตะอยู่นะ แล้วไอรีนที่เป็นเพิ่มเกราะเนี่ยไอรีนฟ้ามันจะเกิดมานะครับ พอมันเกิดมาปุ๊บมันจะใช้ skill อ่าพอมันใช้ skill เนี่ย จะทำให้ทุกตัวได้เกราะนะครับผม แต่ว่าช่วงเนี้ยมันเป็นช่วงที่สวยสวยงามพอดี คือเอสผมเนี่ย ได้ ulti พอดีนะครับ ulti ลงหัวไอรีนเทพทีเดียวตายเลยนะครับผม ปึ้มพอไอรีนเทพนะครับ ตายนะครับผม ทุกตัวเกราะหมดนะครับ ให้เรารีบนะครับ รีบมายัดไอรีนฟ้าทันที ให้รีบตายตั้งแต่ตอนให้ให้รีบตายตั้งแต่ตอนนี้เลยนะครับ คือถ้าถ้าไอรีนเทพเกิดมาเนี่ย skill แรกที่มันจะใช้อ่ะมันคือ skill ที่เป็นอ่าต้านทานความเสียหายให้ทั้งทีมนะครับผม เพราะฉะนั้นก่อนที่มันจะต้านทานความเสียหายให้ทั้งทีมเนี่ย เราควรจะฆ่าตัวหลักให้ตายก่อน ตัวหลักของเราก็คือไอรีนฟ้านั่นเองนะครับ อ่า เรียบร้อยนะครับ ไอรีนฟ้าตายไปแล้วนะครับผม หลังจากนั้นมา เราจะสังเกตว่าเรายังเหลืออมตะของสัตว์เลี้ยงอยู่นะครับผม อมตะของสัตว์สัตว์เลี้ยงเนี่ย ผมแนะนำให้เราใช้ตอนอ่าคอยดูดีๆแล้วกันนะครับผมว่าอีวานเนี่ยเออมันใกล้ตายไหมอะไรเงี้ย เราควรใช้เพื่อปกป้องตัวที่ใกล้ตายนะครับผม อีวานผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันว่าว่ามันตายไปอย่างเมื่อกี้ เราก็กดไปเลยนะครับ อ่า นี่แล้วก็ตีไอรีนเทพต่อไปครับ อ่า ตีไอรีนเทพไปตายไปเลยนะครับผม อย่าให้มันอยู่รอดนะครับ ส่วนไอ้สองตัวนี้สบายๆนะ ไม่มีอะไรหรอกนะครับผม อันนี้อีวานเราเดี้ยงไปแล้วนะครับ ไม่เป็นไรครับ สองตัวนี้มันแบกได้อยู่แล้วนะครับ อ่า นี่ มันต้องจังหวะเป๊ะๆประมาณนี้นะ อ่า เรียบร้อยครับ ผ่านนะ <laughs> เออ เหมือนจะไม่ยากใช่ไหมล่ะ เออ แต่มันเล่น เล่นเป็นชั่ว เล่น เล่นหลาย เล่นหลายรอบมากนะครับ กว่าจะได้แบบนี้นะ เออ แต่ว่าผมมองว่า น่าจะไม่ยากนะครับผม ถ้ารู้หลัก โอเค มา เดี๋ยวให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับผม อ่ะ มาอีกรอบหนึ่ง อันนี้ผมจะไม่หยุดนะ อ่า มาถึงก็ให้เอสนะครับ กระโดดไปเลยนะครับผมสลับมาที่พีเน่ นะครับ ให้เก็บเกรดสักครึ่งนึง อ่า กดใช้เลยนะครับ กดใช้สัตว์เลี้ยงนะครับผม อ่า แล้วก็ลุมตีไอรีนนะครับ ฟ้า อ่า พอไอรีนฟ้าหมดหลอดปุ๊บ ไปลุมตีไอรีนเทพเลยครับผม อ่า พอไอรีนฟ้าเกิดมา มันจะใช้ skill เพิ่มเกราะ อ่า และไอรีนเทพตายพอดีนะครับ เราก็เลยมาตีไอรีนฟ้าตอนที่ไอรีนเทพตายนะครับผม เพื่อไม่ให้มันเป็น เสริมเกราะกันไปเสริมเกราะกันมานะครับ อ่า นี่ครับ ชิวๆไปนะ พอไอรีนเทพตายทุกอย่างก็สบายแล้วครับ ตอนนี้ ทั้งไอรีนฟ้าไอรีนเทพตาย ชิวๆเลย อ่า เรียบร้อยฮะ สองตัวนี้มันทำอะไรเอสกับแทโอเราไม่ได้หรอกนะครับผม อีวานก็หมดหน้าที่เขาไปแล้วนะครับ อีวานผมเอามายัด เอามายัด damage ใส่ไอรีนฟ้า แล้วก็เอามายัด damage ใส่ไอรีนเทพนะครับผม อีวานนี่คือแบบตัวสำคัญสำหรับผมเลยนะ เออ โอเค ก็ ประมาณนี้นะครับสำหรับชั้น สิบแปด นะครับผม ที่จริงผมคิดว่ามัน เออ อาจจะต้องอธิบายเยอะกว่านี้นะ แต่ผมมองว่า ผมน่าจะอธิบายได้ ตรงแล้วแหละนะครับผม ตรงประเด็นแล้วนะครับ โอเค ที่เหลือก็ชั้น สิบเก้า นะครับผม ผมเห็นสัตว์เลี้ยงมันแล้วผมก็ไม่อยากจะสู้แล้วอะ แล้วก็ชั้น ยี่สิบ อีกนะครับ โอ้โห น่าจะยากน่าดูนะครับ สำหรับคนที่พลังน้อยๆอย่างเรา <laughs> โอเค ก็ หมดแล้วแหละสำหรับคอนเทนต์วันนี้นะครับ ก็วันนี้น่าจะไปพักแล้วแหละเนาะ เดี๋ยวคง ดึกๆอาจจะนั่งเล่นชั้น สิบเก้า ไปเรื่อยๆนะครับผม ส่วน เนื้อเรื่องนะครับ บทที่สาม ผมน่าจะมาเก็บ น่าจะมาเก็บเนื้อเรื่องบทที่สามด้วยนะครับ สำหรับบอสนะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่มันจะเป็นออโต้อะ ผมไม่รู้ว่าไกด์มันจะมีคุณภาพพอไหมนะครับผม สำหรับ การที่ผมจะมาออโต้ให้ดูแล้วมันผ่านอะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็บทที่สี่ บทที่สี่นี่ก็ อ่า ไอตัวน้ำแข็งนั่นแหละ ตัวทีเด็ดเลยนะครับ ของบทที่สี่นะครับ ยิ่งกว่าบอสตัวสุดท้ายอีกนะครับผม ไม่อยากจะบอกนะ แล้วก็ไอตัวพายุนะครับ ตัวพายุนี่ชิวๆเลยนะครับ ถ้าเราเจอผ่าน บอสน้ำแข็งมาได้นี่คือพายุนี่เด็กๆเลยนะครับ โอเค ก็ <coughs> หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ผมไม่มากก็น้อยนะครับ ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ให้ด้วยนะครับผมก็ ถือว่าเป็นแนวทางหนึ่งแล้วกันนะครับ ผมเห็นคนเล่น ชั้น สิบแปด เนี่ย เล่นได้หลายแนวทางมากนะครับ เห็นมีคนเล่นที่ใช้เป็นสไปซ์ด้วยนะครับผมใช้สไปซ์เพื่อ ใช้ skill ไอ้นั่นอะอะไรนะ ใช้ skill ไอ้ศูนย์สลายด้วยนะครับ ซึ่งเป็นไอเดียที่เออแปลกดีเนาะ ผมเห็นเขาเล่นแล้วก็เออทึ่งดีว่าชั้นสิบแปดมันดูยืดหยุ่นนะครับผมเราจะเล่นแบบไหนก็ได้ที่เราต้องการนะครับ ก็ ผมก็เลือกเล่นแบบนี้แหละ สบายๆนะครับ เพราะว่าหมิงมัน หมิงมัน ลดแถบ ultimate เมื่อโจมตีให้แก่พันธมิตรทั้งหมดก็จริงอ่ะแต่คือเท่าที่สังเกตเมื่อกี้เราเราใช้ เราใช้ประดับลดลดเกรดแค่สองสามอันเนี่ย ก็พอแล้วนะครับผมคือ เราไม่จำเป็นที่จะต้องให้มันลดเกรดทุกตัว เราเน้น ลดเกรดแค่ตัวใดตัวหนึ่งก็พอนะครับ แต่เราต้องลดให้ถูกตัว เออ คือเราต้องให้มันเป็นก้อนๆนะครับผมแล้วก็ คือพยายามให้มันแบบ จบมอนให้ไวนะครับผมอย่าให้มันใช้ ulti นะไอตัวอื่นมันใช้ ulti ยังไม่เท่าไหร่อ่ะแต่ถ้าไอตัว ไอตัวที่เป็นไอ้นั่นอ่ะตัวเทพกับไอ ไอรีนฟ้ามัน ulti อ่ะมันจะลำบากนะครับผม โอเคก็วันนี้ก็แค่นี้แล้วกันนะครับผมก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ไม่ได้อัดคลิปนานนี่คอจะแตกเหมือนกันนะเนี่ย อัดเมื่อกี้ สี่ชั้นนะครับผมแล้วก็มาอัดสิบแปดชั้นหนึ่งนะครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมไปแล้วสวัสดีครับ